ทีนี้มาดูตำไทยพี่ตำไทยนะคุยตำไทยแล้วครับพี่ไทยไม่ทำอะไรพี่ก็บอกผมแล้วกันตำไทยรอบนี้นะครับสวัสดีอีกหนึ่งรอบนะตำไทยนะครับพี่อยู่รอบนี้มันออกวันอังคารนะครับแล้วก็ถามว่าตำไทยจะออกอีกกี่รอบพี่ฟังดีๆตำไทยนะครับจะออกให้เราเห็นอีก2รอบก็คือรอบวันที่16ธันวา แล้วก็รอบ30ธันวารอบนี้ตำไทยจะออก2รอบนะครับ ขออภัยรอบนี้เดือนธันวานะครับตำไทยจะออก3ครั้ง1ธันวาเราก็ปัง16ธันวาอีก2วันเราจะรู้ว่าจะปังไม่ปังแต่ผมมั่นใจว่าช่วงนี้ดวงกำลังมาอีกแล้วไทยนี่สู้ตายอยู่แล้วครับเพราะว่าไทยนี่มันเข้ามา6รอบ ปีผมขอปีเนี้ยขอทำสถิติไทยอ่ะ ได้10ครั้งพี่ ผมทำเกินแล้วนะปีนี้ผมทำได้20รอบแล้ว ผมไม่ได้เป็นคนขี้โม้นะพี่ตามผมมาพี่ก็จะรู้ว่าพี่ได้ตำไทยกับผมมากี่รอบแล้ว ผมไม่ต้องพูดเยอะผมไม่ต้องมาแบบว่าไม่ต้องอะไรกับใคร คือผมเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วพี่จะเห็นอยู่แล้วว่าสถิติตำไทยผมไม่เคยน้อยหน้าใคร ผมพูดเลยไม่น้อยหน้าใครแล้วยิ่งหวยสัญจรนะผมยิ่งไม่พลาดรอบที่แล้วก็ยินดีด้วยสำหรับเลข22แล้วก็52ซึ่งผมฟันไปที่เลข ผมก็ฟันไปที่เลข5 5ก็มาตามสั่งให้พี่เห็นนะอย่างที่พี่เห็นเลยนะครับ อ่ะ แล้วรอบนี้มันออกวันอังคารอีกแล้วผมจะบอกพี่ว่าวันอังคารนะครับ รอบก่อนหน้านะครับตำไทย พี่ฟังวันอังคารวันแข็งนะผมบอกเลยแล้วเลขจะออกวันอังคาร2รอบติดเลย วันที่16ธันวาก็ออกวันอังคารวันที่30ธันวาเลขก็ออกวันอังคารซึ่งอังคารซ้อนอังคารโอ้โห ยากผมบอกพี่เลยแต่ผมแตก3ตัวมาแล้วนะ ซึ่งวันอังคารก่อนหน้านะครับที่มันออกผลมาให้เราเห็นนะครับผมจะบอกพี่นะว่า มันจะออก6 4 6 5 8รอบนั้นแหละผมแตก3ตัวผมจับเลขบ้าน แล้วถ้าดูวันอังคารนะพี่ดูผลวันอังคาร แล้วผมจะบอกนะวันอังคารนะเลขจะไม่ค่อยมาตามเลขกำลังวันซึ่งวันอังคารเลขกำลังวันจะมี0มี3แล้วก็มี5ถามว่าเลขกำลังวันมาได้ไหมมาได้ แต่ผมบอกนะวันอังคารเล่นยากใครเกิดวันอังคารพี่จะรู้ผมก็เกิดวันอังคารวันอังคารเป็นวันแข็ง ในบรรดาเลขทั้งหมด7วันนะ วันที่จับง่ายสุดนะครับ จะเป็นวันจันทร์ วันพฤหัส วันเสาร์ วันที่ยากที่สุดเลขจับยากที่สุดจะเป็นวันอังคารและวันอาทิตย์ ยากมากโดยเฉพาะวันอังคาร พี่ดูได้เลยวันอังคารนะเลขจะออกแบบ เหนือความคาดหมายอ่ะพี่เนี่ยเห็นไหมครับวันอังคารนะเลขตอนนี้ที่พี่เห็นนะมันจะไหล6เห็นไหมว่ามันมา6ครับ6อะไรบ้างอ่ะพี่ดู นี่46เห็นไหม46อะไรนี่ออก2รอบตินี่46 46 36 65แล้วก็36วนอยู่แค่นี้แล้วก็มี65ใครบอกว่า6ดับกองสลากไม่มีเลขดับครับผมบอกพี่เลยอย่าไปเชื่อสำนักเลขดับนะ เชื่อตัวใจตัวเองพอ ไม่ออกครับพี่ไม่ต้องเถียงผมหวยออกวันที่2มกราไม่ใช่ หวยออกวันที่30ธันวา ผมมั่นใจว่ามันออกแน่นอนไม่ออก2มกราออกวันที่ เดือนนี้จะออกวันที่30ครับแต่ว่าปีที่แล้วนะออกแค่2รอบ ทำไมผมถึงรู้เดี๋ยวผมจะให้พี่ดู ผมเป็นคน สังเกตแล้วกัน ตอนแรกผมคิดว่าเลขออกวันที่2เหมือนกันไม่ใช่ครับ บ่แม่น2ผมจะบอกพี่นะ มันจะมีวิธีสังเกตอยู่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมก็ได้รอบนี้เลขออก3รอบวันที่1 16แล้วก็30เพราะว่าผมจะบอกพี่เลยนะ รอบนั้นผมไล่สดหวยลาวเขาก็เถียงกันจังซี่เลยล่ะ เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูนะหวย ออก แป๊บหนึ่งนะครับ ปีที่แล้วมันออกเดือนไหนวะปีที่แล้ว มันออก2รอบ เดือนธันวาเนี่ยผมจำแม่นอันนี้พี่ก็วิจารณญาณดูเลยนี่ ปีที่แล้วเห็นไหมครับ ปีที่แล้วออกแค่2รอบออก16แล้วก็ออก1เนี่ยปี66ก็ออก3รอบปี65ก็ออก3รอบปี64ก็ออก3รอบเห็นไหมมันออก3ออก3ออก3มีอยู่ปีเดียวเห็นไหมครับก็คือปี67ผมจำไม่ได้ว่ามันตรงกับวันอะไรวันที่30นะมันไม่ออกแล้วมันไปออกวันที่2พอวันที่2เสร็จ แล้วก็16เป็นวันครูออกไม่ได้ก็ไปออกวันที่17ก็คือต้นปีนี่แหละที่มันผ่านมา แต่รอบนี้ผมว่า วันที่30ออกอีกผมถึงบอกงานยากเพราะมันออกวันอังคารวันอังคารกำลังวันจะมี0กลับมาเหมือนเดิมครับจะมี0มี3แล้วก็มี5ซึ่งมันยากนะผมบอกพี่เลยวันอังคารแต่ถามว่าเลขวันอังคารมันไหลอะไรไหล6มันจะออกเลข6ผมจะเปิดให้พี่ดูเลขกำลังวันเลขกำลังอังคารจะมี0มี3มี5ผมจะเปิดเลข0ซึ่งถ้าพี่ดูนะครับเลข0จะไม่ค่อยมานะครับ รอบนี้ผมก็แตก3ตัวเนี่ย903เนี่ย ปีเนี้ย เนี่ยนี่คือเลข0ผมเปิดเลขกำลังวันให้พี่ดูนะนี่0 0ไม่มาล่างตั้งแต่ปี66นะครับแล้วก็ไม่มาบนตั้งแต่ปี67ส่วนเลข3ครับ เลข3นี่ก็เห็นไหมออกปี65แล้วก็ไม่มาเลยแล้วก็มาปี66แล้วก็มาปี68แล้วก็หายไปเลยส่วนบนก็ตั้งแต่ปี67ยังไม่มา ส่วนเลข5ครับ มันก็ออกปลายอ่ะเห็นไหมแต่มันมีค้างอยู่นะ หรือ5จะมาอีกนี่มันมีค้างอยู่ที่58นะครับเห็นไหมมันมีค้างอยู่ที่เลข58เห็นไหมมันมาค้างอยู่ที่58เนี่ยแล้วก็ออกปลายอยู่แบบนี้ แต่ถ้าดูเลขนะนี่คือเลข1ก็ออกน้อย เลข2อุ้ยเลข2แทบจะไม่มีเลยครับพี่ เลข3เลข4 4นี่ออกติดกัน2รอบเลยเลข5เลข6นี่ปฏิเสธไม่ได้เลยออกมา2 3 4 5 5แล้วนะแล้วก็เลข7เลข8แล้วก็เลข9ถ้าสังเกตดูนะพี่วันอังคารเห็นไหมครับเลขมันออกเหมือนกัน2รอบแล้วเพราะฉะนั้นรอบเนี้ย ถ้า4 6มานะครับคงไม่ออกบนแล้วแหละน่าจะออกล่าง เพราะมันออกติดกัน2รอบ ผมถึงบอกไงวันอังคารเล่นยากแล้วก็วันแข็งแต่ผมก็แตก3ตัวมานะครับ วันอังคาร วันที่16สิงหาเนี่ยผมแตก3ตัวเดี๋ยวผมจะเอาสถิติ <coughs> ขนมไทยพี่ดู ขนมไทยปีนี้นะผมทำได้20รอบ ผมไม่รู้ว่าพวกพี่จะได้เท่าไหร่ได้กี่รอบนะครับแต่มามืดน่ะ มามืดนี่6รอบหลุดรอบหนึ่งล่าสุดนี้หลุดหลุดก็คือหลุดพี่เข้าก็คือเข้า แล้วสถิติตำไทยนะผมบอกพี่เลยว่า ตั้งแต่ต้นปีเลย ผมทำได้2รอบติด มันออก20951 779 779อย่างเนี่ยละ <laughs> นั่นแหละ779อะไรแหละรอบ2รอบแรกอะถ้า ผมถึงบอกผมไม่ได้เก่งหรอกพี่แต่ผมก็ไม่พลาดอะผมก็ไม่น้อยหน้าใครอะใครจะว่าผมโม้ยังไงก็แล้วแต่แต่ผมก็ทำให้พวกพี่ได้เงินแล้วกัน มันออก77923พี่นี่คือผลงานผมไม่เคยมาโกหกใครครับ นี่ผมเก็บไว้หมดผลงานที่มันเข้านี่ตั้งแต่2 มกราคมผมจะเปิดพี่ไว้นะนี่7รอบนี้มันเข้าเห็นไหมเข้า90นี่90ครับ นี่บางรอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้ครับพี่ดูได้เลยอันนี้เข้า79 2รอบติดเลย นี่ อันนี้เข้ามามืดมั้งที่พังงาเข้า4อันนี้ก็เข้ารูด7นะครับออก6 7 8ผมจะเปิดพี่ไวๆนะอันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ รอบที่สัญจรที่เขาบอกกรุงเทพนะศูนย์อะไรนะศูนย์อะไรนะ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้60เนี่ยเห็นไหม เนี่ย3ตัวแตกเนี่ยครับวันที่16เนี่ย นี่มามืดพี่ นี่ อันนี้สัญจรที่บึงกาฬพอบึงกาฬเสร็จนะแตกปุ๊บเลย3ตัวแตก1มิถุนาเนี่ยออก52เห็นไหมที่บอกออก52นี่เป็นเลขยอดฮิตจากเลขสัญจรพี่จำไว้เลย นี่แล้วพอมาหลังจากบึงกาฬนะแตกเลย ผมจะเก็บไว้หมดนี่52นะออก5220นี่บึงกาฬครับแต่คนด่าผมยับเลยนะรอบนี้นะมีแต่คนด่าผมหาว่าผมหลังออก เนี่ยผมเก็บไว้หมดนี่แล้วก็มาแตก3ตัวเลยพี่ดูนี่หลังจากบึงกาฬนะหลังจากที่คนด่าผมนั่นแหละ1บึงกาฬ1มิถุนาเนี่ยผมได้บนล่างเลย แล้วตารางนี้ก็แตก3ตัวถ้าใครดูนะนี่5220เนี่ย1มิถุนาแล้วพอมาดูพี่มาดู16นะ นั่นแหละสบประมาท3ตัวเลยครับเม็ดเดียว นี่เม็ดเดียวครับแล้วไม่มีใครกล้าว่าเลยตั้งแต่นั้นนะ นี่แล้วก็รอบนี้ออก มาเรื่อยๆผมเก็บมาเรื่อยๆเนี่ย นี่อันนี้ปูให้ออก64นี่รอบนี้นี่ที่ผมให้เนี่ยเด่นบนล่างเข้าบนเนี่ยเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างสวัสดีพี่ๆเดือนกรกฎาพี่ดูรัฐบาลเข้ามากี่รอบแล้ว นี่ เห็นไหม ผมเก็บไว้หมดครับ เป็นมันนี่เห็นไหมรอบนี้1สิงหา มักแหงนี่50พี่แต่ผมบอกเลยบางคารเล่นยากแต่ผมก็อยากให้มันแตก3ตัวนะแต่เล่นยากหัวเนี่ย50เห็นไหมฟัน0เนี่ยใบเนี่ยผมให้ใบแรกเข้า1สิงหานี่แล้วพี่ดูเนี่ยเข้าไหมเข้าครับ ผมจะเก็บไว้หมดพี่ นี่ผมเก็บไว้หมดนี่ยังถูกลอตเตอรี่เลยเก็บไว้หมดอ่ะนี่รอบแต่ว่ารอบเนี้ยที่ผมบอกว่า8มันดังรอบนี้ก็คนมาด่าผมบอกว่า85นะ มันดังมากพี่ถ้ามันมาแยกเห็นไหม8ผมไปวิ่งรอบเนี้ย ไปวิ่งครับแล้วรอบนี้ นี่คือวันอังคารนะครับเลขออกวันอังคารนี่เห็นไหม16กันยานี่เลขมันออก466ไอ้มันออก646เนี่ยผมก็แตก3ตัวเนี่ย วันที่10เนี่ยวันอังคารเนี่ย ผมไลฟ์สดเนี่ยคนดู 2,001 คนเนี่ยผมเก็บไว้หมด เนี่ย466ตั้งแต่นั้นคนก็เชื่อเลยว่าผมไม่ได้หลังออกนี่แล้วผมก็ให้ มามืดนี่เข้า7877รอบนั้นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรอบนี้เข้า989นี่89เน้นๆนี่แล้วรอบนี้ฟัน7พี่ ดูได้เลยนี่แล้วรอบนี้เข้า37นี่ล่าสุดเลย16พฤศจิกายนนี่ ผมเก็บไว้หมดครับนี่45นี่ผมไม่เข้าบนล่าง นี่แล้วรอบนี้เสียดายมากให้มามืด9แต่ผมไม่เอา96มันออก696 61แล้วพอมารอบนี้ <coughs> เห็นไหมเข้าที่เบิ้ล22แล้วผมก็ฟันให้พี่เลข5แล้วชุดนี้ก็เข้า พอผมบอกแล้วว่า52นะเป็นเลขสัญจรออกบ่อยมาก ผมก็เก็บไว้เห็นไหมสุดท้ายก็เข้านี่รอบนี้ดังมากเลขเรือจำได้ไหมมันออก700รอบนี้เห็นไหม90เน้นเน้นนี่79เน้นเน้น ไม่ต้องพูดเยอะ พี่ได้กับผมกี่รอบแล้วอ่ะบอกผมไม่ชื่นใจหน่อยเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ตำไทยให้ฟัง มันออกอังคารผมไม่ค่อยอะไรกับมันมากมายหรอกพี่อันนี้พูดจริงมันเล่นยาก มันเล่นยากแต่ผมก็ชอบผมเหมือนเดิมนะ60 63 65 62ผมยังมั่นใจว่ามี6 60แล้วก็65ที่ผมชอบ2คู่ ส่วนปีนี้รัฐบาลหลุดกี่รอบ ผมเก็บสถิติมาให้พี่ดู รัฐบาลปีนี้หลุดแค่ น่าจะ2รอบ ช่วงสงกรานต์ ผมดึงบอกว่าผมไม่ได้ นี่ผมเก็บไว้หมดพี่สถิติครับผมจะให้พี่ดูนะหน่อยหนึ่งเนี่ยเห็นไหม2 มกราเข้าในที่ผมเปิดให้พี่ดู2 มกราเข้า09 17 มกราเข้า79รอบนี้ไปวิ่งรอบนี้หลุดหลุดก็หลุดครับนี่ออก377รอบนี้หลุดรอบนี้เป็นรอบนี้มามืดเข้าเลข4รอบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เข้าเลขธูปรอบนี้ไปวิ่งรอบนี้เข้าธูปรอบนี้3ตัวแตกรอบนี้เข้า เลขมามืดเลข2แล้วก็เข้า5220สัญจรที่ บึงกาฬรอบนี้เห็นไหมแตก3ตัวรอบนี้คนด่าผมเพียบเลย1 มิถุนายนพอ16เนี่ยผมแตก3ตัวพอ1 มกรา พอ1ไม่ใช่ขออภัยนะพี่พอ1 กรกฎาเนี่ยผมเข้าทูบ46พอ16 มกรานี่เข้าตรงๆเลย26 1 สิงหาเข้า50 16 มกราเข้าวิ่ง นี่พอตั้งแต่1 กันยาเนี่ยเห็นไหมเข้ามามืดมายาวเลยครับดูได้เลยเข้ามามืดมายาว16 กันยาเข้าแตก3ตัวก็คือวันอังคารก่อนหน้า แล้วก็1 ตุลาเข้ามามืดเลข7แล้วก็3ตัวแตกที่ผมบอกฝันเห็นพญานาค978น่ะ ที่ผมบอกพี่น่ะ789แล้วก็มาจริง พอมารอบนี้ครับเข้าแค่มามืดเลข6พอมารอบนี้เข้า7เห็นไหม เข้า7แล้วก็เจาะให้89เป็นเลขสายด่วนพอมา16 พฤศจิกาเข้าวิ่ง 4ครับแล้วก็เน้นๆเลยพี่เข้าวิ่ง4ไม่ใช่พูดผิดมามืด4แล้วก็เจาะให้37แล้วก็รอบล่าสุดเนี่ยเข้าฟันไปที่5แล้วก็เจาะให้22อ่ะพี่ดู ถ้าไม่ดูเฉพาะแตก3ตัวนะแตก3ตัวปีนี้นะครับจะมีกี่รอบอะดู ไม่ได้ว่าเจ้าของโม่เด้แต่ผมก็มีผลงานให้พี่ดูอ่ะนี่แตก3ตัวนี่2รอบติดเลยผมทำได้ไง1ตุลาเนี่ยที่ผมบอกว่าฝันเห็นงูไง789ฝันเห็นพญานาคอ่ะจำได้ไหม789เนี่ย1 2ครับพี่3 4 4รอบพี่ปีเนี้ยผมแตก3ตัว4รอบผมว่าผมเจ๋งพอแล้วครับ ผมว่าผมเจ๋งพอแล้วเอาแล้วมาดูเจาะผมเจาะได้กี่รอบ นี่2รอบติดเลย1รอบ2รอบไม่เอารวมวิ่งนะไม่เอารวมทูบนะ2รอบครับ3รอบครับนี่3รอบรวม3ตัวแตกนะ4รอบครับ5รอบพี่6รอบ7รอบ8รอบ9รอบครับ10รอบ11 12อ่ะให้พี่พิจารณาพี่จะตามผมไหม ขนมไทยปีเนี้ย ผมเจาะแตก12รอบแต่ถ้ารวมวิ่งรวมม้ามืด ทั้งหมดอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21พี่มันมี23งวดผมหลุดแค่2ผมก็เปิดผลงานพี่ดูแล้วนะผมไม่จำเป็นมาต้องโกหกใคร <laughs> แต่วันอังคาร มันเล่นยาก อ่ะผมจะให้พี่ดู เดี๋ยวก็จะต้องมีว่ามันโม้แล้วแต่พี่ผมห้ามความคิดใครไม่ได้พี่รู้อยู่แล้วผมให้เลขแม่นหรือไม่แม่น พี่ก็ดูเอาเองนะ <laughs> แต่เจ้ามืออาจจะไม่ปลื้มผมแล้วกันอ่ะอันนี้คือเลขกำลังวัน เลขกำลังวันนะครับเดี๋ยวผมบอกนะครับพี่แต่ผมเด่น6ผมไม่รู้8มีหรือไม่มีอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ผมเด่น6แต่มามืดนี่ผม ทุกวันนี้ผมยังมองไม่ออกเลยเจ๋งค่ะจริงค่ะไม่ได้แม่นหลังออกพี่ได้กี่รอบแล้วแม่ได้กี่รอบแล้วบอกผมหน่อยอ่ะแคปกำลังวันอังคารไปนี่กำลังวันอังคารนะจะมี0มี3มี5แต่เลขกำลังวันอังคารนะ จะไม่ค่อยมาผมบอกเลยแต่ถ้าพี่ชอบเป็น guideline บางเนี่ยพี่บอกว่าชอบ8อ่ะพี่ก็จับเลย03เอ้ย ไม่ใช่พูดผิดขออภัยครับ80 83 85เป็นเลขวัดใจ เห็นไหม เนี่ยนี่เลขกำลังวันอังคารจะมี0มี3มี5เลขประจำวันมี0มี3มี4มี7ผมจะเปิดให้พี่ดูทีละสูตรอันนี้ผมแบ่งปันให้พี่ตั้งแต่วันที่ ผมจะเขียนวันที่ไว้หมด2เลยผมให้พี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วันที่2 60 62 63แล้ว65ผมแบ่งปันให้พี่หมดแล้วอันนี้มาย้ำให้เพราะว่าคนไทยลืมง่าย ลืมง่ายแต่ไม่ลืมขี้ <laughs> นี่วันที่2นะแล้วผมก็ให้ไปชุดนี้ รอบที่แล้วผมให้5แต่ว่า ไม่มี52ส่วนเนี่ยเลขชุดเนี้ยให้พี่จับตาดีๆ เด่นบนล่างเนี่ยรอบนี้จะมี2มี4แล้วก็มี6 2 4 6เนี่ยผมว่ามันต้องมาตัวหนึ่งแต่จะอยู่บนอยู่ล่างอันนี้ผมไม่รู้รอบที่แล้วเข้าเน้นๆเลยนะตรงนี้นะเข้าไปที่เลข3กับเลข5เอ้ยเข้าไปเลข5เข้าไปที่เลข5เนี่ยผลมันมาแบบเนี้ย สูตรเนี้ยแม่นสูตรเนี้ยเข้าดีผมสูตรเนี้ยผมทำมา3รอบแล้วเข้า3รอบ ถ้าใครดูนะรอบแรกนะมันเข้า4 5ตรงๆเลยพอมารอบ2ครับมันเข้าที่เลข5 5บน เข้า5รอบนี้จะมี2มี4แล้วก็มี6นี่คือชุดเต็มนี่ที่ผมให้พี่ไปแคปไว้ดูได้ เนี่ยยังชอบ65กับ60กองสลากไม่มีเลขดับใครว่า6ดับก็ ไม่รู้อะแล้วแต่พี่ดวงชอบความชอบใครความชอบมันนะแต่ผมชอบ65กับ60ส่วน68 69มันเป็นเลขพศผมไม่รู้มันจะออกไม่ออกแต่ผมบอกเลยว่ามันเด่นนะ โดยเฉพาะเลข69ผมบอกแล้วรอบนี้69มันเด่นเพราะว่า69นะพี่ มันออกมาให้เราเห็นนะสำหรับปีนี้ ไม่เพิ่งไม่กี่งวดเองมันออก696จำได้ไหม69661 69661รอบนี้ผมว่าเด่น6ถ้าถามว่า6จะมาบนมาล่าง เมื่อกี้เราเปิดสถิติพี่ดูใช่ไหมผมเปิดสถิติให้พี่ดูนะวันอังคาร6มา6มาบนพี่ แต่รอบนี้6อาจจะมาล่างก็ได้แต่ถ้าเราดูสถิติปีนี้นะครับ6มา6มามันมาได้หมดครับรอบเนี้ยแต่ผมชอบ6ล่าง นี่คือดูปีนี้นะอันนี้คือปีนี้พี่จะเห็นเลยว่า6นะครับออกดีมาก นี่06เอาเฉพาะปีนี้นะ นี่ดูเฉพาะปีนี้ นี่จะออกมาให้พี่เห็นรอบแรกเลยก็คือ63วันที่16มีนาอันนี้คือเลขสัญจรด้วยเนี่ยไม่รู้สัญจรไหนผมจำไม่ได้ ไม่ใช่ขออภัยโทษทีครับ16ไม่สัญจรถ้า1ทุก1 1สัญจรเนี่ยออกสักเนี่ยเห็นไหมออก63 36 06 06ติดกันเลย06 06 46 26 62 65 56 46 96เนี่ยเห็นไหมแล้วก็60ถามว่า6อะไรที่มันยังไม่ออกในปีนี้เดี๋ยวผมดูให้6ที่ยังไม่มาในปีนี้นะครับ60นี่ออกบ่อยมาก61ออก2ครั้งพี่ฟังนะ61 61ปีนี้ออกเดี๋ยวดูกันนะ61ออกแค่ครั้งเดียว60ออก60ยังไม่ออกแต่ออก06 2ครั้ง61ออกแค่ครั้งเดียว62 62ออก1ครั้งครับออก26แต่62ยังไม่มา63ออกไปแล้ว36ออก36 63อย่างละ1 46พี่ ปีนี้นะ46ออกครั้งหนึ่งออก3ตัวแตกแล้วที่ผมให้6 4 6 65ออก65นี่ออกบ่อย65นี่ออกติดกันเลยที่สัญจรที่จังหวัดตราด นี่65แล้วก็56ครับ6ที่ยังไม่มาก็คือ66 67 66 67 68ครับพี่96ออกมาแล้วเหลือ3ตัว66 67 68นี่คือสถิติของย้อนหลังนะแต่ถ้าดูกับวันอังคารนะมันจะสวนทางกันครับพี่จะเห็นเลยว่า6มันดีมากเลยนี่1 2 3 4 5แล้วออกแต่6เดิมๆเห็นไหม3 6 6 5 3 6แล้วก็4 6 4 6ตัวเดิม เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่น4 6บนน่ะผมว่ามันน่าจะลงล่างไหมหรือมันจะไม่มาแล้วก็ได้เพราะมันออกบ่อยเกิน แล้วถ้าเรามาดูวันของเดือนธันวาพี่จะเห็นเลยมันจะเลขมันจะสวนทางกันนะนี่ของธันวานี่คือให้พี่ดูเลข0อันนี้คือเลข1 1มาเยอะนะ สวนทางกันนะครับ เลข2ครับติดกันเลยเห็นไหม2 1 2 2นี่แหละสไตล์มันจะออกแบบนี้รัฐบาลบางทีก็ขึ้นแต้มมาอันนี้คือเลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เนี่ยพี่ถามผมว่า8มาไหมพี่ดูได้เลยนี่ เดือนธันวา8มาดีนะครับ พี่ดูนะแทบจะทุก8เลย แต่จะหลอกหรือไม่หลอกอันนี้ไม่รู้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกพี่นะตามธรรมเนียมนะพี่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ รัฐบาลนะครับ มันจะต้องเอาเลขก่อนหน้ามาออกให้พี่1ตัวให้พี่จำไว้เลยจะสูตรอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นรอบที่แล้วมันออกมาพี่เห็นแค่2ตัวคือเลข2กับเลข5 2กับ5นี่แหละครับมันจะต้องขึ้นไหมพี่เห็น1ตัว มันเป็นไปไม่ได้แล้วที่มันจะออก5 2รอบนี้ง่ายมาก ระหว่าง5กับ2อ่ะพี่ว่าตัวไหนมันจะขึ้นมา พี่ว่าตัวไหนมันจะขึ้นมาแต่5เป็นกำลังวันของวัน5เป็นกำลังวันของวันอังคาร ถ้าให้ผมเลือกนะผมว่าเป็นเลข5ว่ะแต่มันจะจับคู่ตัวไหนนี้ผมก็ไม่รู้ เพราะว่า5เป็นกำลังวันของวันอังคาร แล้วทำไมถึงให้5เพราะว่าวันอังคารที่มันก่อนหน้าที่มันทิ้งเลขไว้ที่ผมแตก3ตัว มันทิ้งเลขไว้ที่58มันทิ้งเลขไว้ที่58นะครับ นี่ดูได้เลย นี่มันทิ้งเลขไว้ที่58เห็นไหมครับ แต่เลข2มันไม่มี นี่มันทิ้งเลขไว้ที่58เห็นไหมแล้วถ้าพี่ ผมจะให้พี่ดูนะตามธรรมเนียมของมันนะครับ มันจะมาอย่างที่ผมบอกเลย นี่เลขมันจะขึ้นมาหนึ่งตัว ไม่ผมพี่เชื่อเถอะ แต่มันจะจับคู่ตัวไหนอันเนี้ยพี่ ไปวิเคราะห์เองพี่ไปพิจารณาเองระหว่าง2กับ5แต่ผมว่าเป็น5ผมว่าไม่น่าจะใช่2แต่น่าจะเป็นเลข5แต่ไม่รู้จะมาตัวไหนได้แบบนี้เลย เห็นไหมมันมีแค่2ตัวครับ6 4 2ครับมาแน่นอน1ตัวนี่คือเลขกำลังวันแคปไว้ดูได้ผมจะให้พี่ดูลอตเตอรี่ อันนี้ลอตเตอรี่ เลขปิงปองเดี๋ยวผมให้พี่ดูแป๊บหนึ่งนะ ให้พี่ดูลอตเตอรี่ก่อน มาดูปิงปองก่อนผมจะไป ตั้งใจดูนะ
เลข56เด้อไม่ยากเด้อเลข56
ตอนแรกหล่นมา2ลูกครับพี่แล้วผมขออีกหน่วยหนึ่ง มันหล่นไปลูกหนึ่งพี่ไม่รู้เลขอะไร แต่ว่ามันได้แค่2หน่วย
นั่น ปัดพี่น้อง เลขอย่างนี้56ขนลุก เอาพี่น้องเบิ้งนี่ พี่ดูนี่ครับ จับได้56จริงแล้วรัฐบาลผมขอรัฐบาลเนี่ยได้56นี่พี่ได้มา2หน่วย กิ้งลงหน่วยหนึ่ง นี่บ่แม่นสิออก56ดิ
นี่แหละคนจริงชอบข้าวหอมครับ
56อย่างนี้ อ่ะขอเอาอีกหน่วยหนึ่งเด้อ หน่วยหนึ่ง
ผมจับอีกลูกหนึ่งพี่ดูเอาเอง
ปาด อุ้ยขนลุกครับพี่น้อง560 6065เลขอัดผมเลยเดี๋ยวให้เบิ้งเด้อ ปาดหมายหลีครับ560ครับพี่น้อง เลขอัดผมนะ6065ไม่มีอะไรความบังเอิญในโลกพี่ขอให้พี่โชคดีเด้อใครเห็นคลิปนี้
โอเคเห็นไหมไม่มีความบังเอิญในโลกพี่เห็นแล้วนะว่าปิงปองผมได้ตัวไหน
นี่ละ ปาด อุ้ยขนลุกครับพี่น้อง560 6065เลขอัดผมเลยเดี๋ยวให้เบิ้งเด้อ
เลขอัดผมเลยพี่
ปาดหมายหลีครับ560ครับพี่น้อง
ผมก็ไม่รู้ว่าออกไม่ออกแต่ถ้าออกก็ขอให้พี่โชคดีแล้วกันแล้วพี่ดูน่ะ
เลขอัด
ไม่มีความบังเอิญในโลกหรอก ผมไปซื้อลอตเตอรี่มาวันเนี้ยแผงที่ผมทำคอนเทนต์น่ะ760เนี่ย แต่ผมว่าได้3โตผม เนี่ย มันออกน้อยพิเศษ3โตตรงเลยแต่ว่าผมได้อยู่ ผมซื้อ56แล้วก็60เพราะว่าผมจกปิงปองมานะผมได้ตลอดเลยรอบนั้นผมจกปิงปองได้097ผมก็ไปซื้อน้อย พิเศษผมได้2รอบแล้วปกตินะผมว่าซื้อน้อยพิเศษ เมื่อนี้ผมได้แล้วหวานๆกำไร แบ่งเทา ได้7ใบ มาแล้วครับลงทุนไป 1,000 กว่าบาทพี่ประมาณ 1,900 ได้กำไร ได้กำไร ผมได้กำไร 7,000 บ่ได้เบิ่งซื้อหลายซื้อตัวละ50 บาท แต่ถ้ารัฐบาลนี่ผมซื้อหลายเลยมักรัฐบาลนี่ตอนนี้ผมรูดเพราะว่าผม รอบที่แล้วรัฐบาลนี่ ผมได้52 100ผมได้ส่งอีก200ได้แค่นั้นละอยากถือคืออยากเล่นตัวบางเคยเล่นนะเคยเล่นตัวเป็นพันบอกเขา ผมถึงว่าดวงนะดวงให้มากกว่าดวงให้มากกว่าดวงให้พี่ได้ไปปลดหนี้ได้ไป มีค่ากับข้าวแต่ว่าถ้าผมซื้อหลายนะผมบอกเข้า รอบนี้ผมก็ซื้อไปแล้ว56ผมซื้อไป500ซื้อแค่นี้แหละ <laughs> โอเคพี่ขอให้โชคดีนะ อยากถือรางวัลที่หนึ่งว่าถือจากเทื่ออะไรไหม ใครไปก็อยากถือแล้วรางวัลที่หนึ่งนี่ ลอตเตอรี่ซื้อแค่นี้ละรอบนี้นะรอบนี้ไม่ได้ไปวัดเขาช่องลมครับ เดี๋ยวปูมาเดี๋ยวสิ ขอปู เอ้ยบ่ทันแล้วเนาะเพราะหวยไทยสิออกสองมือแล้ว แต่ว่ามามือนี้ยังมึงบอกเลยว่าสิมาตัวใดผมบ่ฮู้กันโอเคพี่ขอให้โชคดีนะผมก็ สิลาแล้วไปหากินข้าว โอเคพี่ขอให้โชคดีครับผมสวัสดีครับผิดพลาดประการใดนะครับ หล่นเลข4แล้วพี่ถ้าจับได้ก็40 405 4056เอาวินกันเลยถ้าไว้มานว่าโชคดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี